นี้ไปดูไอเดียของคุณลุงวัย หกสิบห้า ปี ชาวอำเภอเมืองตรังครับ ผุดไอเดียนำวัสดุเหลือใช้ มาประกอบเป็นรูปพยูนสองแม่ลูกแบบสามมิติ ขายราคาตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักหมื่นเลยครับ ที่อู่ทำประตูเหล็กดัดบางหมุดการช่างเลขที่ แปดสิบหกทับหกสิบหก ถนนโคกขัน ตำบลทับเที่ยง อำเภอเมืองจังหวัดตรัง นายมะหมุดไพรพฤกษ์อายุ หกสิบห้า ปี เจ้าของอู่นะครับ ซึ่งเรียนจบสาขาอุตสาหกรรมศิลป์ นอกจากจะทำประตูเหล็กดัดและงานช่างเชื่อมแล้วยังผุดไอเดียนำเศษเหล็กหรือวัสดุเหลือใช้ เช่นมอเตอร์ไฟฟ้า ถังน้ำแกลลอนกระป๋องสี อะไหล่รถยนต์ ลังกระดาษ ฝาขวด เชือกอวน และอื่นๆครับ มาประกอบเป็นรูปพยูนคู่แม่ลูก แบบสามมิติสามารถขยับได้ด้วยครับ
โดยใช้เวลาทำเกือบหนึ่งเดือนนะคะ ได้รูปพยูนตัวใหญ่และลูกพยูนอีกหนึ่งตัว ปรากฏว่ามีเจ้าของรีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอสิเกาจังหวัดตรังค่ะ สนใจรับซื้อในราคา สามหมื่น บาท เพื่อนำไปตกแต่งรีสอร์ท ก่อนหน้านี้เคยทำเศษเหล็กนะคะ มาประกอบเป็นรูปสัตว์ต่างๆ เช่นช้าง แพะ ตุ๊กตา และปลาคราฟขายมาแล้วด้วยนะคะ ส่วนราคาเริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักหมื่น แล้วแต่ความยากง่ายและขนาด ลูกค้าบางรายนำรูปสัตว์ที่ต้องการมาให้ทางร้านทำก็มีค่ะ
โดยผลงานทุกชิ้นก็ทำด้วยใจนะครับ แล้วก็จะติดตามไปดูทุกปีด้วยเพราะเกิดความรักความผูกพัน ก็สร้างขึ้นมาจากแรงบันดาลใจนั่นแหละครับ ตอนนี้มีชิ้นงานที่ลูกค้าสั่งทำอย่างต่อเนื่อง จนแทบไม่ได้ทำงานประจำ ส่วนใครที่สนใจอยากจะเข้าไปศึกษาดูงานหรือดูสินค้า สามารถติดต่อได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นบนหน้าจอครับ
มาสั่งทำเป็นตัวอะไรบ้างคะ
เออมันมีพวกตุ๊กแกพวกขาโต๊ะ เป็นรูปสัตว์ ติดเสาไฟฟ้าพวกช้างพวกอะไรพวกนั้นเนี่ย เริ่มทำมาตั้งแต่พศยี่สิบแปด
จนปัจจุบัน
จนปัจจุบันครับอันนี้มันแล้วแต่ ออเดอร์มาครับ
แล้วแล้วที่ทำเนี่ยค่ะ เราคิดขึ้นเองหรือว่าตามใบสั่งลูกค้า
จากรูปครับ
ดูตามรูป
ใช่เขาให้รูปมาอย่างเดียว
ให้รูปให้รูปแล้วก็ทำเองเลย
ครับ